ดีใช่ไหม
ใช่
มึงทะเลาะกันไปเดี๋ยวกูนั่งดูมึงทะเลาะ
เกลียดผู้ชายนิสัยดื้อคนที่ชื่อราชัน
เอ๊ะ ชันอีกแล้ว
คงเปลี่ยนชื่อ
ลาเชนบอกเขาไปดิโอ้โห
ทุกวัน คงคบกัน ไม่ไหว มาใช้ ลูกเล่นแจนจบ ประเดี๋ยวจะตบให้ตาย
มือมีแค่นี้เก่งเหลือเกิน
จะลองไหมล่ะ
ผู้หญิงที่ชื่ออัญชลีเมื่อพูดดีๆไม่รู้เรื่อง
อย่ามาเล่าหรือนะ
มาถึง ก็มาตบครบเครื่องเธอมาก่อเรื่องเลวไหล ราชันก็ตบ ราเชนก็ตบไม่รู้ จะหลบชื่ออะไร
ประยุทธ์ไงล่ะ
อ้าวยุดอีกแล้ว อันนั้นหลบไม่ได้
จันทร์ขี้เกียจ
ไม่เคยเวียนหัวซะแล้ว
อย่าเล่าหรือ
หาอะไร
จะขอ ตบ
เอาสิ
อีกสักที ตบคราวนี้ ตบแถม
อันนี้เอฟเฟกต์ครับ
ได้ยินไหม
เอฟเฟกต์ที่ไหนแล้วเป๊ะเลย
ลิเกต้องเล่นให้สมบทบาท
ตบจริงเลยเหรอ
ทำไมอ่ะ
จะขอกอด สอดแซม แล้วจูบที่แก้มใสๆเอาสิ
จะขอ ตบ
เอา
ครั้งที่สาม ที่รวนรามอวดดี
และหน้าหนาวด้วยมือ
แสบ
ทำไมเก่งนักไม่ใช่เหรอ
จะขอ กอด อีกสักทีถ้าหากพูดดีกันไม่ได้อีก
จะขอ
เอ้า
ตบ ครั้งที่สี่
จอง
ตบคราวนี้ที่จำ
เนี่ยกูบอกเลยว่า
เดี๋ยวพี่
กูไม่อยากเป็นพระเอกเพราะอย่างเงี้ยแหละ
ทำไม
โดนตบแล้วเพื่อน
เดี๋ยวแก้แค้นเนี่ย
กูถึงว่าเป็นตลกกูเลยไม่โดนตบ
เดี๋ยวพี่
ทำไม
จะกอดจะปล้ำ
ไม่อยากเป็น
ผู้เล่
เธอนั้นจำเอาไว้ เดี๋ยวพี่จะจูบ น้องอย่าได้หลบ
จะขอ ตบ
มึงโดนตบอยู่เรื่อยพระเอก
สอนใจ
กูไม่เป็นหรอก
มา
เก่งนะใช่ไหม
เอาสิ
เนี่ยแต่ตอนเนี้ยกูอยากเป็นพระเอกมากเลยเนี่ย ถ้ากูเลือกได้กูไม่โดนตบเฮ้ย
ผมเผ้าติดหัวกูไปหมดแล้ว อะไรจะขนาดนี้
ไอ้บิ๊ก มากเกินไปแล้วนะ
เฮ้ย ตัวนี้ดิ้นเป็นปลาขาดน้ำเลย
บอกแล้วอย่าเล่นกับพี่
ลองดีใช่ไหมไม่พลาดขออีกที
โอ้
ไอ้ยอมไม่ได้แล้วต้องตามมาเฮ้ยไป
อยู่ไหนวะ โอ้โห
ดูการแสดงกันต่อครับพี่น้อง
จับตัวมา